สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร Pubg สุดคุ้มนะครับ เติมได้ราคาละหนึ่งครั้งนะครับต่อเลข ไอ ดี นะครับผม อืม เพชรฆาตสนาม
ลงกับเพื่อนแล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวให้เบอร์สามแบกบอลตอนเนี้ย
จัดไป ตอนนี้ตั้งแต่จะเงียบนะ
เขากลัวเบอร์สาม
ไม่เห็นใครเลย
เห็น
เฮ้ยมีพี่มีตัวหลังเรา
โอเคครับ
มีมีที่หนึ่งพี่
เฮ้ย มาละ เจ็ดเคจู่โจมก่อนเลยเว้ย
น็อกน็อกน็อก
เอาเลยครับ เต็มที่เลยครับ ผมเก็บของรอ
น็อกสองพี่
โอเคฮะไปลุยครับบอล
จัดไป ลุย
ผมซ้ำนะนะ
ตีหนึ่งอะครับ
ผมเห็นตีเดียวซ้ำไปสองแล้ว
นี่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 เขาเขามาทางนี้ครับ นี่หน้าผม
Watch out!
อยู่ในบ้าน
ข้างนอก ข้างนอก ข้างนอก
Marked a location.
โอเคพี่
ผมอ้อมนะ
ในแกนเดินอยู่ เดินอยู่ เห็นปะเบอร์สามเห็นปะ
วิ่ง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 ไปฝั่งนู้นแล้วพี่ อันนี้บอท
น็อกครับ หมดแล้วใช่ไหมครับ
เปล่าตายตัวหนึ่ง
อะไรพี่
โอ้มีคนตายบนหลังคาด้วย
อะไร
อ่ามีคนหน้า
ยอดบอ
ข้างกู หน้ากู
โอเคกำลังไป
น็อกหนึ่ง น็อกสอง น็อกสองตัวแล้ว
พี่หลังมาพี่หลังมาหลังมา คุณขี่รถมา โอเค
มี มีต้นไม้ มีตรงนี้ตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะ
เฮ้ยโอ้โหเฮีย
มันอยู่ไหนวะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มองเห็นวะพี่
หลังต้น
มันโดนหลังเคาะด้วยครับเดี๋ยวจะมีหลังเข้ามาอีก หลังอยู่ตรงนี้
Marked a location.
ขอบวงครับ อ่าตรงนี้ตัวหนึ่งครับ
Marked a location.
หัวแตกครับเข้าหัวไปนัดหนึ่ง หลังหินก้อนนี้ครับ
Watch out!
หลังหินหอคอยอะ
Okay.
มีสไนไหมบอลในศพอะ
มองไม่เห็นตัวเลยเว้ย
ในศพมีสไนป่ะบอล
ไม่เห็นไม่ได้ดูเลยเพราะเมื่อกี้กูโดนสอย กูเลยไม่ได้ดู
Marked a location.
หืมมีคนเหรอครับ
ข้างหินพี่ข้างหินมีมี
แอบก่อนกู โอ้ยเกือบ ไอ้เหี้ยชุดกูแดงหมดแล้วอะ คูณแปดออกไป
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่อะไรก็ได้
หมดแล้วป่ะครับ
ซ้ำพี่
早く安全地帯に行こう。
ค่ะเข้าวง
เฮ้ย เกาะกูหายแล้วสัตว์
เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ยนอนอยู่ตรงหลังหินนี่
Marked a location.
เอ้า เวนเอ้ย ทำไมเมื่อกี้เราไม่เห็นมันวะ ทำไมเมื่อกี้เราไม่เห็นมันวะ
กูงงอยู่เนี่ย กูนึกว่าไม่มีใคร ยิง
เฮ้ยโดนด้วย
สวยพี่
<laughs> โดนเฉยเลยโดนสโมก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโดนแจ้งแบน เขาบอกดูทรงแล้วไม่รอดอ๋อเบอร์สี่มากับเบอร์สาม
จะรอได้ไงโอ้
Excellent work.
เราสองคนตอนนี้เราจะกินไก่ไหมพี่ ต้องได้อยู่แล้วแหละเบอร์สามโหด
คิดคิดว่าอย่างนั้นนะพี่
ใครเอ่ย หินก้อนไหนเนี่ยยิงเมื่อกี้ อ๋อเห็นละ หินก้อนนี้แหละครับ
Watch out!
โอ้ย พี่ก็เอาจังเลย แป๊บนึง ต้นไม้ต้นนี้ครับตัวหนึ่งครับ
Marked a location.
ออมไปล้างหินตรงนั้นนี่ ออมไปล้างหินตรงนั้นได้ไหม ไงวิ่งวิ่งแล้วใช่ไหม
สวยครับ
หลังแหง
อืมรีเฟกสุด อืม โอ้โหสิบเอ็ดดาว สุดยอด บอกแล้วพี่เขาแบกเราไอ้บอล ขอบคุณครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ